สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้เราจะมาดู DMD cover ของNuNewกันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค แกมันเป็นคอนเทนต์ที่เรารอคอยมากๆเลยกับ DMD cover เนี่ย ซึ่งเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาทำการ cover แต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันดีต่อใจ มันดีจนถึงขั้นแบบ ลืมต้นฉบับไปเลยก็มีอ่ะ โอ้ยแกเราไม่ได้เราไม่ได้จะจะอวยขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเรากลับมาฟังเพลงไทยก็เพราะว่าดูมันดี cover นะ เอาจริงๆ นี่พูดจากใจเลย อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้นะครับผมเพลงที่NuNewได้ทำการ cover นั่นก็คือถ้าเราเจอกันอีก เฮ้ย เพลงเศร้าอ่ะ เราอยากจะรู้จังเลยว่าจะเศร้าขนาดไหน ถ้าNuNewร้องมันต้องจับใจจูมากๆแน่เลยอ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ถ้าเราเจอกันอีก Until Then
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
ว้า ว
เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง
โอ้ย background สวย
ที่เธอไป
ว้าว
ฉันยอมรับและเข้าใจ
มีซีนอารมณ์ด้วย
ไม่ว่าอะไรเธอเลย
อุ้ย background ด
ยังีรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
โอ้ยดีมากเลย
หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิ
ว้าว
ม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกัน
ปังปัง
ฉันเข้าใจ
ว้าวหล่อจังเลยอ่ะ
แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา
เฮียนิวเฮียนิว
ขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่มีความหมาย
โอ้
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันไหม กันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ เสมอ
ว้าว <laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับถ้าเราเจอกันอีก Until Then ของNuNewนะครับผมที่เขาทำการ cover ไว้นะจ๊ะ เป็นไงบ้างทุกคนทุกคนลองคอมเมนต์มาซิว่าทุกคนฟังเพลงนี้ครั้งแรกทุกคนรู้สึกยังไงตอมออ่ะรู้สึกว่ามันเป็นความเศร้าที่ แอบมีความแค้นนิดๆ ไม่รู้เรารู้สึกอย่างนี้นะ คือเพลงมันอาจจะไม่ได้สื่ออย่างนี้ แต่เรารู้สึกว่าอารมณ์ที่นุนิวสื่อออกมา มันเป็น feel แบบมันไม่ได้เศร้าจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นเศร้าแบบเศร้าเหมือนมีแค้นข้างในเล็กๆนะครับผมแบบมันว่าถ้าเราเจอกันอีกอะเธอจำฉันได้ไหมฉันอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สิอาจจะคิดมโนไปเองก็ตามภาษาคน reaction อะเนาะก็คิดยังไงก็ประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้อาจจะมโนไปเองหรือเปล่านะจ๊ะ ใครที่คิดแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิว่าอารมณ์ทุนิอารมณ์ที่นุนิวถ่ายทอดออกมาเนี่ยเป็นประมาณไหนจ้า สุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้ว อานยง